สวัสดีครับผมแก้ววอ็อกเกอร์เด็กมหาลัยที่หน้าตาหน้ารักชอบกินอะไรกันผมจะตามไปกินด้วยครับวันนี้มาที่มหาวิทยาละะัยราชภัฏสวนตุนันทาที่นี่นอกจากสถานที่จะสวยงามแล้วนักศึกษาที่นี่ก็สวยไม่แพ้กันครับช่าวิดีโอของผมอย่ากเก็บเอาไว้ในใจกดติดตามกันด้วยนะครับลงอาหารมาไม่ยากจะอยู่ในหอประชุมสุนันทานุศร์เลยครับ สองสาวน่ารักมหาวิทยาลัยราชพัฒสวนสุนันทาชอบกินอะไรกันไปดูครับน้องวัสดีครับพี่มากินข้าวที่นี่ครั้งแรกครับไม่รู้จะกินอะไระแนะนำเยสิากินข้าวหอิอะไรนะพวกเรากินอะไรกันครับข,ข้าวน้าแกง ข้าวแกงแสงจันร์เทหรอ,<ข>อ,อโอเคครับได้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะลองไปกินบ้างพี่จะมากินข้าวตามคนสวยครับรทำไมน้องถึงหน้าตาสวยครับแต่งหน้าแต่งหน้าใช่ไหมชอบอะไรในร่างกายตัวเองมากที่สุด ชอบอะไรนละ่าสุชอบตาชอบสีตาตาเราเป็นสีดำมหมายถึงว่าตาเราจะมีประกายนะนเออเออ,อมีกรชอนกันค,คนจะชอบอสีตาแบบตาเรามีอะไรเหมือนมีอะไรอยู่ข้างในนะออใช่ใช่พอพี่มองเราก็ใช่เลยอ แล้วมีแฟนไหมครับมีค่ะมีแล้วเนาะอ่าปกติมีผู้ชายมาจีบไหมมีมีมแล้วเขาเข้ามายัางไงเขาเข้ามาจีบเราอย่างไรไม่ส่วนมากก็คือจะแบบว่าแอดเฟซมาอะไรอย่างเงี้ยเขามาจีบก็ขอได้โอเคอ๋อครับประมาณนี้ <laughs> โอเค <laughs> ทำไมถึงชอบกินข้าวร้านนี้ป้าเข้าใจดีป้าเข้าใจดี อ่าเราเน้นปริมาณเหรออร่อยนะคะอร่อยใช่ไหมอ่าก,ก็เลยมากินประจําเมนูแนะนําคือผัดปั๊กทองกับผัดเครื่องไงเหรออ่าโอเคครับแล้วทำไมเราหน้าตาน่ารักครับ <c oughs> แม่ให้มา <c oughs> <c oughs> มีเคล็ดลับไหมเคล็ดลับทําให้หน้าตาน่ารัก แล้ชอบอะไรในร่างกายตัวเองมากที่สุดครับรักยิ้มชอบเลยนะชอรักยิ้มชอบรักยิ้มอ่าใช่ใช่เรามีรักยิ้มด้วยเนาะอ๋อโอเคพี่ก็คิดเหมือนกันแล้วมีแฟนหรือ,อยังครับมีแล้วโอ้มีแต่คนมีแฟนเนาะคนน่ารักนี่จะไม่พลาดเลยเนาะต้องมีแฟนใช่ไหมแล้วแฟนเข้ามาจีบเราย,ยัางไงครับ ไอจีไอจีอาโอเคครับผมขอบคุณมากเลยนะครับถ <laughs> ายรูปไม่เที่เกาเท่าไหร่พี่ว่าอายุประมาณสิบเก้ายี่สิบประมาณเนี้ย <laughs> <laughs> ไม่ใช่ไม่จริงอ่ะพี่ไม่เชื่อไม่เกินนี้หรอก <laughs> เกินเกิน อ๋อเหรอืมนี่เราเป็นเด็กเกย์ใช่ไหมไม่เด็กปีนี้ปีนี้24 <c oughs> 24เหรอเีืประมาณ10เดือนจะ25จะ25แล้วเออ,เอ,อไม่น่าเชื่อเลยแต่ไม่ยอมคนว่าผมน่าเด็กเออเออใช่ๆน่าเด็กจริงน่าเด็กจริงอไรอา่ะอารมณ์ดีใช่ไหม อ่ะมีเคล็ดลับยังไงอ่ะถึงหน้าเด็กหัวร้อยเยอะจะถามน้องนะครับว่าอย่างพี่อเป็นสเปคหรือเปล่าได้อยู่ค่ะชอบคนมีอายุก็ได้อยู่อ๋อโอเคเอ้ยจะดีใจหรือเสียใจนะชอบคนมีอายุใช่ไหมดีใจค่ะคนมีอายุแบบไม่รู้ว่าเขาป่วยอะไรร้านข้าวแกงแสงจันทร์ ข้าวราดแกง3อย่างราคา35บาทถูกมากผมสั่งแกงผะแนงหมูไข่พะโลและปลาดุกผัดพริกแกงผมให้คะแนน8เต็ม10บเพราะปลาดุกผัดพริกแกงยังกรอบดีครับร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ธัญพรผมสั่งเส้นเล็กน่องไก่ตุนราคา35บาทเมนูนี้ผมให้9เต็ม10ครับเพราะน่องไก่ตุ๋นนุ่มมาก เปื่อยจนละลายในปากไปเลยชอบกดติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่่านนกด้านกด่ิดดานช่องแก้วองอร์ด้วยนะคะ